สวัสดีพี่น้องยามดึก สวัสดีพี่น้องยามดึกเด้อ พี่น้องที่ได้เห็นคลิปนี้ก็แสดงว่า พี่น้องก็หิวคือกันแม่นบ่ นัวๆแซ่บๆนำกันเด้อ ตำซั่วผักกระเฉด ผักกระเฉด
ผักกระเฉด
อ้าย
เอ้า
น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้กินอยู่
ปั่นข้าวเหนียวก่อนนะ
อันข้าวเหนียว นี่เราก็หมุนหมุนเนาะ คันอยากกินหลายเราก็หมุนหลาย อยากกินน้อยก็หมุนน้อย
เอา
เอา
ส่วน
แซ่บแซ่บนำกันยามดึกพี่น้องอย่าปากดัง เพิ่นสิตื่น
เธอสิมากินข้าวนำบ่
อื้อหือ
ซิมแหน่
แซ่บมาก ข้าวปุ้นร้านเปิดใหม่ ยามดึกพี่น้องแซ่บแซ่บนำกัน คลิปนี้บ่มีตัดเลย เรียวๆ ลุย
อุ้ยถืกผม <laughs>
ก้มคักบ่
บ่แม่น ข้าวเนี่ยยกขึ้นมันก็ถูกหัวพ่อ